ครูไพบูลย์โพสต์ภาพครอบครัวแจ้งข่าวดีออกจากโรงพยาบาลแล้วหลังติดโควิด-19 ยกบ้าน จากกรณีที่ครูไพบูลย์แสงเดือนออกมาแจ้งข่าวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าตนเองและภรรยา คือกระต่ายพรรณนิภานักร้องที่มีชื่อเสียง จากเพลงแนวลูกทุ่งอินดี้รวมถึงสมาชิกในครอบครัวอีก2คนคือลูกชายและแม่ยาย ได้ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด-19 กันยกบ้านและได้เข้ารับการรักษาตัวตามมาตรการไปเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดครูไพบูลย์ก็ได้ออกมาแจ้งข่าวดีว่าเจ้าตัวและภรรยาลูกชาย ได้ออกจากโรงพยาบาลกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้ว โดยใน Facebook ครูไพบูลย์ก็ได้ระบุอย่างละเอียดว่า วันนี้เรา3คนพ่อแม่ลูกกระต่ายพรรณนิภาได้ออกโรงพยาบาลมาอยู่บ้านใช้ชีวิตปกติแล้วนะครับ เหลือแค่คุณยายเพลินเพลงที่ต้องอยู่อีก3วันตามกำหนด ส่วนเรายังคงต้องกักตัวอยู่บ้านอีกสักระยะเพื่อความสบายใจของทุกคน ขอบพระคุณโรงพยาบาลเลย คุณหมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่คอยรักษา และดูแลพวกเราทั้ง4คนเป็นอย่างดี ตลอดระยะเวลา10วันที่เรารักษาตัว เราดีใจและขอบคุณจากใจที่ท่านใส่ใจดูแลเราอย่างดีจนหายครับ เราไม่มีอะไรจะตอบแทนท่านนอกจากขอบพระคุณจากใจครับผม ตลอดจนขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นห่วงถามไถ่เสมอมาครับท่ามกลางกำลังใจและความยินดีของเหล่าแฟนคลับอย่างล้นหลาม โดยครูไพบูลย์แสงเดือนก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ขอบคุณความห่วงใยจากทุกๆคนว่ากราบขอบพระคุณทุกกำลังใจมากๆเลยครับ